เกิดเหตุไฟไหม้เรือทัวร์สอทองมาขณะจอดเทียบท่าเขตเทศบาลนครสงขลาสาเหตุระบบไฟฟ้าห้องเครื่องขัดข้องด้านเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่าสองชั่วโมงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้คาดเสียหายไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาท รถบรรทุกน้ำมันดีเซลเต็มคันกว่า แปดพัน ลิตรเดินทางระหว่างอุดรไปส่งที่หนองบัวลำพูเกิดแตะเบรกกระทันหันจนเสียหลักพลิกคว่ำกลางถนนด้านคนขับอ้างมีรถจักรยานยนต์ขับตัดหน้าก่อนเกิดเหตุ ไฟไหม้รถจิ๊บรับส่งเอกสารกรมชลประทานจังหวัดแพร่คาดเกิดจากสายไฟเก่าที่ใช้งานมาเป็นเวลานานช็อตโชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ จ็อกก้าซานาเยฟผู้ต้องสงสัยก่อการร้ายที่บอสตันรู้สึกตัวแล้วสามารถตอบโต้กับเจ้าหน้าที่ได้ขณะอัยการสหรัฐเตรียมยื่นฟ้องศาลด้านตำรวจเผยพบระเบิดอีกหลายลูกเตรียมก่อเหตุ
ก่อนจะไปเรื่องอื่นก็แจ้งให้ทราบเมื่อสักครู่นี้เพลงที่ท่านทูตวีระชัยเล่น
ครับ
กับนักศึกษานั้น
ชื่อ
ดูเหมือนว่าจะมีหลายคนรู้นะฮะหลายคนรู้คือรู้กันหมดเลยยกเว้นเราสามคนที่ไม่รู้ นั่น
โดนนินทาแล้วเนี่ย
เข้าตัว เข้าตัว
เข้าตัว
มีหลายคนบอกมาทาง Facebook นะฮะคุณบันนี่คุณนุชคณิตใครต่อใครเนี่ยนะฮะเป็นเพลงของแฟรงค์ซินาตรานะฮะ Fly Me to the Moon
อ๋อผมว่าแล้วคุ้นๆแฟรงค์ซินาตรา
นี่คุณคุ้นขึ้นมาจิ คุ้นชื่อนักร้องเลย Fly Me to the Moon นะฮะ
ครับ
กรุณาอย่าแปลว่าฉันจะบินไปพระจันทร์อะไรนะมัน <laughs> อ่ะขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
อ่ะมีอะไรอีก
ผมมีความคืบหน้าคดีที่คุณนันทวันภาควิชัยนะครับอายุสามสิบเอ็ดเป็น เป็นพนักงานของโรงงานแห่งหนึ่งแล้วก็ถูกสามีดักทำร้ายร่างกาย ด้วยการ ราดน้ำมันเบนซินแล้วก็จุดไฟเผา
อืม
นะฮะ พฤติกรรมของ สามีคนนี้โหดเหี้ยมมากนะครับล่าสุดเมื่อตอนสี่โมงเย็นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับไปปิดล้อมหอพักแห่งหนึ่งที่อำเภออุทัยนะครับหลังจากสืบทราบว่า สามีของผู้หญิงคนนี้ก็คือนายอาทิตย์ จันคำ แอบมาหลบซ่อนตัวอยู่ที่นี่ แล้วก็จริงๆอย่างนั้นด้วยนะฮะสามารถจับตัวได้เจ้าตัวก็ยอมรับสารภาพนะครับว่าอยู่กินกับฝ่ายหญิงมาจนมีลูกหนึ่งคนแล้วตัวเองก็ถูกจับในข้อหายาเสพติดเพิ่งพ้นโทษออกมา
อืม โอ้โห
แล้วก็ไปหา ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยที่บ้านปรากฏว่าฝ่ายผู้หญิงเนี่ยขอเลิกนะครับ ขอเลิกแล้วก็ให้เงินมาหมื่นหนึ่งแล้วก็ให้รถมอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่ง ขอร้องว่าให้ยุ่งเกี่ยวกัน แต่ตัวเองเนี่ยก็ยังไม่ยอมเลิกลา ที่สุดแล้วก็ไปดักเจอแล้วก็เอาน้ำมันเบนซินราดแล้วก็จุดไฟเผา
ครับ
นี่นะฮะคือคนแบบนี้ผู้หญิงที่ไหนเขาจะไปทนได้
อืม
ติดคุกในคดียาเสพติดออกมาแล้วก็ยัง
อืม
ไม่ทำมาหากิน นะฮะยังไม่ทำมาหากินยังเมาไม้ผู้หญิงเขาหาเงินให้หมื่นหนึ่งหามอเตอร์ไซค์ให้คันหนึ่งกะว่ากลับเนื้อกลับตัวไปทำมาหากินซะ
ครับ
อ่า
ใช่ไหมฮะจะได้ดูแลลูกด้วยปรากฏว่ามันก็ไปเมาหยำไปเหมือนเดิม
อืม
นะฮะแถมมาเจอ มาเจอฝ่ายผู้หญิงครั้งแรกเนี่ยไม่เจอก็โมโหก็เผามอเตอร์ไซค์ที่เขาให้ไว้ด้วย
โอ้โห
แหม
อืม
คนอย่างนี้ใครก็จะไปอยู่ด้วย ใช่ไหมฮะ นี่ที่สุดแล้วก็มาดักเจอแล้วก็เอาน้ำมันเบนซินราดแล้วเผาเขาเลย
คนอย่างนี้ โอ้โห
อืม
อันนี้จิตใจโหดเหี้ยมมากนะฮะ
เออ
นี่คือพยายามฆ่าเลยนะฮะ
ครับ
ใช่ฮะ
มา
ดูลายสักนี่เต็มตัวเลย
กลับไปอยู่ในคุกเหมือนเดิมอะเหมาะที่สุด
ไม่น่าไม่ไม่น่าจะ อยู่ ร่วมโลกกับเราเลยเนาะ
ใช่ใช่
จริงๆนะ
ใช่
ครับ
โอ้โหเผาคนได้เนี่ยมันแบบมัน
อ่าผมมีความคืบหน้านะครับกรณีที่มีการส่งต่อคลิปเกี่ยวกับ พลทหาร
อ่า
นะที่ ถูกลงโทษแบบรุนแรงนะครับ เป็นคลิปที่มีข้อความระบุ
อันนี้อันนี้คลิปใหม่ใช่ไหม
นี่คลิปใหม่ล่าสุด
ไม่ใช่คลิปวันวันศุกร์
ไม่ใช่ที่ปัตตานี
ไม่ใช่ปัตตานีอ่า
อ่าอันนี้เป็นคลิป
นี่แหละโอ้โหเฮ้ยโอ้โห
นี่ฮะ เขาบอกเป็นคลิปผลัดสองทับห้าสิบสี่สูบบุหรี่แล้วไม่ยอมรับก็เลยต้องโดนแบบนี้ข้อความในคลิประบุแบบนี้นะครับความยาวประมาณนาทีกว่า มีภาพของพลทหารสองนายเนี่ยถูกจับแก้ผ้าจนเหลือกางเกงในแล้วก็มัดมือมัดเท้าแล้วก็มีกลุ่ม กลุ่มชายประมาณ ห้าหก คนเนี่ยเข้าไปรุมเตะนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็มี
ดู
วิพากษ์วิจารณ์กันบางคนก็บอกก็ ก็สมควรที่จะถูกลงโทษแบบนี้แต่ส่วนใหญ่บอกว่าเป็นการลงโทษที่รุนแรงเกินไปนะฮะ
อืมป่าเถื่อนอ่ะ คือทหารเขา
ที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยพันเอกวินไทยสุวารีรองโฆษกกองทัพบกก็ออกมาชี้แจงนะครับว่าอันนี้เป็นเหตุการณ์เก่าเกิดตั้งแต่ปีห้าสี่แล้วนะครับ
อืมอืม
เหตุการณ์นี้เกิดที่กองพันทหารสื่อสารที่สิบห้า ซึ่ง กลุ่มกำลังพลนายสิบบรรจุใหม่ซึ่งทำหน้าที่ครูฝึกทหารใหม่สิบคน ได้ ลงโทษ ทหารที่แอบสูบบุหรี่นะฮะตอนนี้ทางต้นสังกัดสอบสวนลงโทษทางวินัยผู้กระทำผิดแล้วด้วยการจำขังในทันที
อืม
แล้วพันเอกวินไทยบอกว่าจริงๆโทษ การลงโทษของทางกองทัพเนี่ยมันมีอยู่ห้าขั้นคือภาคทัณฑ์ ทัณฑกรรมกักขังและจำขัง ไม่มีกระทืบ นะฮะ อย่างมากเนี่ยถ้าขัดคำสั่งก็สั่งให้ออกกำลังกายเช่นวิดพื้น แต่ว่าไม่มีการใช้วิธีการรุนแรง
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดทำแบบนี้ก็ต้องถูกลงโทษนะฮะคนที่ทำนะฮะ
ใช่ฮะ
จำทืบมีไหมจำทืบ
จำทืบ
จำทืบมีไหม
มีไหม
<laughs> ไม่มี
อาจจะมีนะเพราะเวลาเขากดไลค์เขายังบางทีแบบขอกระทืบไลค์เลย
ไม่มีนะ
โอ้โห
ใช่ไหม
เออ
และผมว่าทางทางกองทัพเวลาจะอธิบายคลิปอะไรแบบนี้เนี่ยและเห็นเป็นคลิปเก่าเนี่ยท่านก็อย่าได้เบาใจว่าเออมันเป็นคลิปเก่า ความจริงอะคลิปเก่าเนี่ยยิ่งทำให้สังคม สงสัย
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ว่าเฮ้ยอ๋อมันมีมาตั้งนานแล้วเหรอ <laughs> มันมีมาตั้งนานแล้วเหรอเนี่ยผมฟังเนี่ยตั้งแต่คลิปวันนั้นละที่ที่ปัตตานี
ครับ
คลิปเก่าคลิปเก่าคลิปเก่าแล้วทำไมอ่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
อืม
คลิปเก่านี่คลิปไหนปีไหนห้าสี่
อืม
แสดงว่าตั้งแต่ปีห้าสี่ยันปัจจุบันนี้เนี่ย มันยังมีอยู่หรือเปล่า
อืมอืม
นั่นน่ะสิ ไอ้ที่ไม่เป็นคลิปเนี่ย
มันยังมีอยู่หรือเปล่า
ไอ้ที่ไม่มีคนถ่ายคลิปอาจจะมีเออ
ใช่ ฉะนั้นท่านวินไทยหรือว่าใครก็ตามแต่เนี่ยเวลาอธิบายแบบนี้เนี่ยถ้าเห็นเป็นคลิปเก่าเนี่ยท่านอย่าได้สบายใจนะท่านต้องยิ่งกลุ้มใจนะ
เออ
ท่านต้องยิ่งกลุ้มใจว่ามันเกิดขึ้นนานแล้วนะ
ครับ
มันเกิดขึ้นนานแล้วแล้วถ้าเกิดไม่มีคนเอาคลิปมา มาแฉเนี่ยก็แสดงว่าคนพวกนี้ก็ลอยนวลสิ
อืม
ก็อาจจะไปทำกับคนอื่น
นั่นน่ะสิ
สามปีสามปีเอ่อสองปีผ่านไปนี่ไม่รู้ทำกับแบบนี้กี่รายแล้วเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ ผมว่ายิ่งร้ายแรง
อืม
เออ
ครับ อืม
มันไม่ได้เท่เลยมันไม่ได้เป็นลูกผู้ชายนะ
คือถ้าเขาผิดเนี่ยก็ลงโทษตามกระบวนการไปอันนี้มันไม่ใช่วิธีการลงโทษแล้ว
เออ ใช่ อ่ะมาทิ้งท้ายกันด้วยภาพเป็นปรากฏการณ์แบบแปลกประหลาดเหลือเชื่อนะฮะที่ชาวอินเดียกลุ่มหนึ่งสามารถจับปลาซาดีนเป็นๆนะฮะ
ครับ
จับปลาซาดีนเป็นๆด้วยมือเปล่านะฮะแล้วก็จับได้แบบ อย่างมหาศาลเลยนะฮะเดี๋ยวลองดูว่าทำไมเป็นอย่างนั้นฮะเชิญครับ
อืม
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
แหม
ไม่ต้องลงเรือเลยนะฮะ
ผมก็นึกว่าลงไปในเรือแล้วไปจับด้วยมือเปล่า
โอ้
ไม่อย่างนี้ใครก็จับได้
มันมาเกยตื้นอย่างเนี้ย
มันมานอนแผ่หลาอยู่บนชายหาด
แต่มันไม่ใช่ปลาตายนะไม่ใช่ปลาตายนะฮะ
เออแต่มันก็จับได้เนี่ยโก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 ย
นี่
โอ้
เนี่ยเห็นไหม
ยากนะ
ยากอะเนี่ย
ยากที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
อืม ไม่รู้มาได้ไง
นั่นน่ะสิฮะมันเกิดอะไรกันขึ้นมาถึงแบบ
อืม
ถึงพัดปลาซาดีนเข้ามาแบบโอ้โหดูสิฮะ คือถ้าเราเจอแบบนี้เราทำอะไรไม่ถูกนะ งงเฮ้ยมันเยอะเกินไปเฮ้ย
จะทำอะไรกับมันดี
เออ โอ้โอ้โหนี่ฮะ
ก็คง
นี่ พัดเข้ามาแบบ
ถ้าผมเจอผมก็จับมัน
โอ้โหดูสิฮะ
ปล่อยลงทะเลเหมือนเดิมอ่ะ
โอ้ยตาย ปล่อยลงทะเลหรือปล่อยลงกระป๋อง โอ้แต่เมื่อกี้กล้องไปด้านข้างนี่เห็นว่าโอ้โหคนเป็นแพเลยอ่ะ
เออ โอ้เป็นแนวยาวเลย
ดูสิฮะดูสิเป็นแนวยาวเลยอ่ะ
อืม
แหมมันจะถ่ายให้มัน ใครถ่ายเนี่ย
อินเดียอินเดีย
เอาละฮะเอาเราลากันไปนะครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ